มานะจ้า น้องอิซี่ เดดล็อกพัทยาสวัสดีจ้า น้องอิซี่วันสุดท้าย ตอนนี้กำลังหัดถัก ทวิตนะคะ ทวิตใส่ไหม จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทวิต มือมือจะเป็นตะคริวแล้วค่ะ อิซี่บอก <laughs> นี่นะจ้า นี่คือการถักทวิตใส่ไหม ถักครั้งแรกของนาง ยากไหมอีซี่ หืม ยากไหม ยากไหม <laughs>
ไม่ได้ยินค่ะอะไรนะคะ
อ่ะยากไหม
อ๋อยากค่ะ
ยาก <laughs> อีซี่จะไปเปิดร้านที่ไหนนะ
ที่เอแบคค่ะ
เอแบกนะ อีกหน่อยเจอน้องอีซี่ได้ที่หน้ามอเอแบกจ้ะ
อืม
สมุทรปราการ ตอนนี้ช่างกำลังขมักเขม้นอยู่
อืม